คริสคริสต์มาสพี่ได้อะไรเป็นของขวัญนะครับ
อะไรคะ
เขาดาวพี่ได้อะไรเป็นของขวัญครับ
หนูต้องถามค่ะคำถามเนี้ย
โอ้โหแว่นไปแล้วหนึ่งหมวกไปแล้วหนึ่ง
แล้วปีที่แล้วให้อะไร
อะ
แล้วปีที่แล้วให้อะไรหนู
ปี ปีที่แล้วให้อะไร
ปีที่แล้วขอหนูเป็นแฟนด้วยซ้ำโถ
ที่แล้ว
ปีที่แล้วได้กำไลแล้วขอหนูเป็นแฟนด้วย
ฮะ
มีเทียนด้วย ปีนี้ไม่มีเลย
ปีนี้ไม่มีอะไร
ดูไม่มีเลย
ปีนี้มันหนาว
ดูดิทุกคนเลยเบสต้องถ่ายคลิป ถ่ายคลิปมือเดียว ปีนี้หนูได้อะไรคะของขวัญ
บัตรแบ็คพิง
No
อะ อะไร
ได้ตรงไหน หนูก็ซื้อวันที่เจ็ดพี่ซื้อวันที่แปดโคตรเจ้ากันอะ
ฮะ พี่รัก
อะไรนะ
พี่รัก
อะไรคะ วันนี้จะเสกให้พี่มารักแต่หนู จะทำให้พี่ได้รู้ว่ารักกับหนูจะฟินไม่ไหว หนูไม่มีมนต์วิเศษ หนูมีก็แค่หัวใจ
วันนี้ขอดูยืมมันนี้ก่อนเชิญเอาร้องไงนะ
จะเป็นอยากเป็นเฮอไม้ออนนี้จะเสกให้น้องมารักกับพี่ เพียงเสก
ดูต้องพาพี่ร้องยังไงนะ
อยากเป็นเฮอไม้ออนนี้จะเสกให้หนูมารักกับพี่แล้วก็เพียง
เป็นไหม นี้จะเสก โนมารักกับพี่ เพียง
ขอให้
ขอให้
พี่จะต้องทำตัวดียังไงบ้างครับไหนพูดกับกล้องสิครับ
เอาคืออะไรเนี่ย
ปีนี้พี่ตงจะเป็นคนที่น่ารักใช่ไหมครับ
เป็นสิครับหนูก็ต้องเป็น
เป็นเด็กดีใช่ไหมครับ
เป็นเด็ก ไม่หนูต้องเป็นเด็กดีแล้วก็ไม่ดื้อ
พี่ พี่ต้องเป็นพี่ที่ดีเหมือนกัน
พี่เป็นพี่ดีๆแต่หนูก็ต้องเป็นเป็นเด็กดีแล้วก็ไม่
อ่าโอเค fair fair
อ่ะเราไม่ดีใจเหรอให้บัตรแบ็คพิงค์
deal
วี ไอ พี นี่ไม่ดีใจเหรอ
ไม่ดีใจ ก็หนูรู้ก่อนแล้วว่า
ฮะ อ่ะ
หนูรู้ก่อนแล้วไม่นับดีต้องเอาแบบเซอร์ไพรส์แบบไม่รู้ตัว
อ้าวบัตรแบ็คพิงค์ วี ไอ พี สามใบนี่ไม่โอเคเหรอ
ไม่เอา หนูรู้ตั้งนานแล้วอะตั้งแต่กดแล้วอะ
อ้าว หายากนะบัตรแบ็คพิงค์ วี ไอ พี วันที่แปดเนี่ย
เรายังไม่ได้ถ่ายรูปกับรูปโลก Universal ตรงนั้น
ไม่ดีใจเหรอสรุป
<laughs> ดีใจขอบ
ไม่ดีใจเหรอ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวจะไปดูเจน
อ่ะ Happy New Year นะครับสำหรับปี
นี่
สองพันยี่สิบสาม หรือพศสองพันหกร้อยหกสิบหก นะครับ ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขมากๆสมหวังในทุกอย่างแล้วก็ ขอให้ทุกคนเป็นปีที่ดีของทุกๆคนนะครับทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับเงินทองไหลมาเทมาร้อยล้านพันล้านนะครับสาธุตัวเองด้วย
สาธุด้วย
สาธุตัวเองด้วย
นี่นี่มัน
สองพันยี่สิบสาม
YouTube นะไม่ใช่รายการพูดซะแบบว่าเป็นทางการเชียว
อะไรนะ ไม่ได้ทางการก็อวยพรไงก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ไทยนะครับในปีนี้
ก็ Happy New Year นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเบส แล้วก็ขอให้ปีนี้หรือปีหน้าหรือว่าปีไหนๆก็อยู่กันแบบนี้นานๆ ติดตามกันไปนานๆนะจ๊ะเด็กๆ แล้วก็แม่ๆ แล้วก็เพื่อนๆ พี่น้อง ลุงป้าน้าอาทุกท่าน